ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Folk tv วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปทัวร์บ้านผม EP 1กันนั่นเอง วันนี้ก่อนที่เราจะไปรีวิวเราต้องหาอะไรกิน ซึ่งที่ผมจะกินคือไอติมอันนี้แหละครับคิทแคทแบบ โอ้น่าอร่อยเขาไม่ได้จ่ายนะท่านผู้ชมเขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่า อันนี้มันอร่อยจริงอันนี้แนะนำนะ เดี๋ยวเรามากินกันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมก่อนที่จะไป กินเสร็จแล้วทุกคนขอโทษที่รอนานไปหน่อยนะพอดีว่า ดู YouTube ไม่มีอะไรทำลืมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะไปทัวร์สวนผมละกันวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ vlog หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าอ่านออกเสียงยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า แต่คืนนี้ผมก็จะทำคลิปเหมือนกันอีกคลิปนึงคือ คลิปเล่นเกมนะครับ ไม่ใช่ว่าติดเกมนะ ผมก็แบบ ก็เรียนเป็นเด็กทั่วไปนั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ได้เห็นตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้แล้วคราวนี้ เราจะเข้าจริงๆกันท่านผู้ชม ต้นแรกจะเป็นต้นพริกถูกไหมครับแต่ว่าผมจะไม่ไป ต้นพริกไปต้นที่สอง เฮ้ยต้องเดินไปอีกแล้ว ถ่ายนานมาก เมื่อยมือแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม ถ้าผมมีขาตั้งโทรศัพท์เหมือน คนอื่นๆเงี้ย ก็จะดีเพราะว่า ให้ถ่ายรูปแบบสะดวกสะดวกหน่อยนะท่านผู้ชม แต่อันนี้ต้องมานั่งถือ ถ้าแนะนำนะอย่า ถ้าจะเป็นยูทูบเบอร์ ใช้อะไรไปก่อนนะท่านผู้ชม ใช้อะไรไปก่อนท่านผู้ชมผมแนะนำอย่างนี้ถ้าเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เหมือนผมเนี่ยแหละ ใช้ของที่มีอยู่ไปก่อน เข้าเรื่องเหอะ นี่เดี๋ยวให้ดูต้นแรก ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นส้มหรือว่าต้นมะนาวนะทุกคน ผมคิดว่ามะนาวนะ เห็นไหมครับนี่ โอ้ ลูกนี้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่ เห็นเต็มเลย ซึ่ง เดี๋ยวจะมีคำถามให้ตอนท้ายคลิปนะครับ ซึ่งคำถามแรกก็ได้แล้ว ที่ผมถ่ายไป มีมะนาวกี่ลูก กี่ลูกทายมาคอมเมนต์เลย ตอนหลัง ข้างบนเป็นส้มใช่ไหม ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นส้มใช่ไหมอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยลูกส้มมันจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน เวลามันยังไม่ออกดอกอะไรทุกคน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึง ถามว่า จะเล่าว่า เมื่อตอนที่ผมเดินออกไปเล่นตรงนี้แหละ เจออะไรไม่รู้ล่มลงมาตัว ลงมาแล้วมันเป็นส้มนะคะท่านผู้ชม ก็เห็นแล้วนี่ส้ม อะไรสักอย่างนี่แหละเลยก็หยิบแล้วไปให้ยายดูแล้วมันเป็นส้มนะท่านผู้ชม เหมือนได้หลักการวิทยาศาสตร์เลยเรื่อง วัตถุ อะไรอะ คิดก่อนแป๊บนึงนะ แรงโน้มถ่วงเรื่องแรงโน้มถ่วง เดี๋ยวไป จริงๆเถอะทุกคน ไป
ต่อไปต้นต่อไป
ที่อื่นที่เห็นตั้งแต่ตอนเริ่มเลยคือต้นพริก ผมสัญญาไว้แล้ว ตั้งแต่ตอน trailer จบปุ๊บมาเดี๋ยวให้ดูจริงๆกันครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เอ้มันเริ่มจะออกแล้วนะกลายเป็นพริกแล้วนะทุกคน นี่เห็นไหมสีแดงสีเขียวยังไม่เจริญเต็มที่นะคะท่านผู้ชมไม่ขันอีกอะ นี่ ดูดิสวยมาก ข้าวส้มๆมันก็เกือบแล้วล่ะท่านผู้ชม ถ้าแดงแจ๋แจ๋เลยมันก็โตแล้วล่ะทุกคน นี่ เราไปกันเถอะทุกคน ไปที่ต่อไปกันไปต้นต่อไปคือตะลิงปิงนะคะท่านผู้ชม ดูดิ เดี๋ยวไปต่อดีกว่าเดี๋ยว ไม่เสียเวลาอะไรมาก นะครับเดี๋ยวไปต่อกันต่อไปคือดอกอะไรทุกคนจำไม่ได้แล้วชื่อ บ้านเราปลูกนะด้วยนะต้นนี้ เนี่ยเห็นแค่ลูกเดียว เดี๋ยวต่อข้างๆกันเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน นี่ ต่อไปคือดอกกุหลาบนะทุกคน นี่เห็นไหม สีแดงดูดิมีบานด้วยอันนึงอ่ะ มีอันบานๆด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราไปต่อกันเพราะว่าอยู่ข้างๆกันอีกแล้ว ก็นี่ต่อไปคือ ดอกอะไรไม่รู้มันที่จริงมันไม่ได้เป็นต้นไม้อะไรหรอกมันดูสวยดีเลย เลือกอันนี้มาทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมดอก กุหลาบหรือดอกอะไรเนี่ยทำไมโตตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย คือแบบสุดยอด มดอะไรหรอกยุง ต่อกัน น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่า น่าจะมีแค่นี้ถ้ามีน้อยเหมือนอันที่แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ย ต่อไปดอกต้นกะเพราแต่ว่า มันเหี่ยวยัง เราไม่รู้นะคะท่านผู้ชม นี่ ไม่รู้ว่ามันเหี่ยวหรือเปล่าต้นนี้ น่าจะเหี่ยวแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวมา จบคลิปกันดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน ใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย